ตอนนี้เราอยู่กันใน Payday 2 กับการอธิบาย skill ในสายของ Fugitive นะครับ ผมอาจจะเสียงแหบหน่อยนึงเพราะว่าวันที่ผมอัดคลิปนี้มันตรงกับวันที่ผม live stream ซึ่งก็เป็นวันศุกร์นั่นเองนะครับ เพราะงั้นเสียงมันจะเหลืออยู่ไม่มากนะครับ แต่ว่ามาดูกัน ในสายของ Fugitive นะครับ ประกอบด้วย 3 สายหลัก สายแรกเลยคือปืนพกนะครับ สายที่ 2 คือสายคืนชีพนะครับ สายที่ 3 คือตีประชิดนะครับ น่าสนใจทั้ง 3 อันครับ สามารถสร้างสายแปลกๆขึ้นมาได้นะครับ อันแรกเลยนะครับสำหรับสายของปืนพกนะครับ ใน tier ที่ 1 บอกเอาไว้ว่า ระดับ basic นะครับ ใช้เวลาในการชักปืนเก็บปืนเฉพาะปืนพกนะครับ น้อยลง 80% ก็คือเร็วขึ้นนั่นเองนะครับ ระดับ Ace ครับก็คือปืนพกทุกกระบอกเลยที่เราใช้นะครับ จะมี accuracy เพิ่มขึ้น 8 แต้ม นั่นหมายความว่ารวมถึง akimbo ถ้าเป็นปืนพกด้วยนะครับ ใน tier ที่ 2 ครับ magazine นะครับของปืนพกเนี่ยมีความจุมากขึ้น 5 นัดนะครับ ระดับ Ace บอกเอาไว้ว่าความเร็วในการยิงปืนพกเพิ่มขึ้นอีก 50% ก็คือความรัวของปืนนั่นเอง ต่อมาเป็นสายของ akimbo นะครับ ในอัปเดตตอนนี้ถึงแม้ว่าจะไม่ได้อัพ skill ก็สามารถใช้ akimbo ได้นะครับ แต่ว่าปืนจะถีบค่อนข้างแรงและมีกระสุนที่น้อยนะครับ ระดับ basic บอกเอาไว้ว่าอาวุธ akimbo นะครับ จะมี stability เพิ่มขึ้น 8 แต้มนะครับ เอาเป็นอย่างนั้นแล้วกัน คือมันเขียนเอาไว้ว่า มีผลของการใช้ akimbo เขาเรียกอะไรอะถ้าแปลตรงตัวแปลว่าเสีย stability ที่ใช้ akimbo ลดลงนะครับ ซึ่งก็คือเพิ่มขึ้น 8 แต้มนั่นแหละนะครับ ก็ปืนก็จะนิ่งขึ้นนะครับ ระดับ Ace ครับก็คืออาวุธ akimbo มี stability เพิ่มขึ้นอีก 8 แต้มนะครับ และยังสามารถพกกระสุนของ akimbo ได้มากขึ้นอีก 50% ด้วย tier 3 ครับ ระดับ basic บอกเอาไว้ว่า damage พื้นฐานของปืนพกทุกกระบอกเลยนะครับ มีความแรงมากขึ้นอีก 5 แต้มนะครับ ระดับ Ace ครับก็คือเพิ่มเข้าไปอีก 10 แต้มนะครับ ต่อมา ระดับ basic ครับบอกเอาไว้ว่าโอเค ทุกนัดเลยนะครับ ในแต่ละนัดที่เรายิงปืนพกออกไปแล้วโดนศัตรูนะครับ น่าจะต้องโดนศัตรูนะ ผมคิดว่าอย่างนั้นนะเขาใช้คำว่าฮิตเลยนะ เพิ่ม accuracy 10% นะครับ เป็นระยะเวลา 10 วินาที สามารถ stack ได้ 4 ครั้ง นั่นหมายความว่าถ้าผมยิงออกไปรัวๆ 4 นัดเข้าเป้าหมดเลยนะครับ ผมจะได้ accuracy เพิ่มขึ้น 40% นั่นเองนะครับ แต่ว่า accuracy มัน สำหรับปืนพกนะ ปืนพกแบบกระบอกเดียวนะครับ มันไม่ได้แย่อยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่จะใช้ akimbo อาจจะต้องการบ้างมั้ง ผมไม่มั่นใจ เพราะว่าปืนปกติมันก็แม่นอยู่แล้วนะ ผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับ ระดับ Ace ครับก็คือปืนพกทุกกระบอกเลยนะครับ reload เร็วขึ้น 50% นั่นหมายความว่ารวมถึง akimbo ที่เป็นปืนพกด้วยนะครับ สุดท้ายของสายปืนพกนะครับก็คือ ทุกนัดที่เรายิงปืนพกไปแล้วโดนศัตรูนะครับ จะบวก damage ให้เรา 20% เป็นระยะเวลา 2 วินาที สามารถ stack ได้ 4 ครั้ง ก็คล้ายๆกับ skill เมื่อกี้นะครับ ก็คือถ้ายิงไปโดนศัตรู 4 นัดเลยนะครับ damage ของผมจะมีมากขึ้น 80% เฉพาะปืนพกนะครับ นาน 2 วินาที ระดับ Ace ครับ ก็คือเปลี่ยนจาก 2 วิเป็น 10 วิ ซึ่งมีผลมากแน่นอนนะครับ สายที่ 2 ครับ ถือว่าเป็นสายใหม่นะครับจริงๆแล้วทั้งสองสายทั้ง สายคืนชีพนะครับ แล้วก็สายตีประชิดนะครับ ถือว่าเป็นสายใหม่สำหรับผมนะครับ น่าสนใจเหมือนกัน อันแรกเลยนะ ถึงแม้ว่าจะชื่อ Nine Life แต่ว่า skill ไม่เหมือนอันเก่านะครับ ระดับ basic ครับ บอกเอาไว้ว่าเมื่อเราล้มนะครับ แต่ว่ายังยิงได้เนี่ย เราจะมีเลือดเพิ่มขึ้น 50% ก่อนที่จะยิงไม่ได้นะครับ ระดับ Ace ครับก็คือเราสามารถล้มได้มากกว่าปกติอีก1ครั้ง ก่อนที่จะถูกจับเข้าคุก ต่อมา การ reload และการเปลี่ยนอาวุธ คือการเปลี่ยนอาวุธจากปืนหลักเป็นปืนรองนะครับ แล้วก็ปืนรองเป็นปืนหลักด้วยนะ เร็วขึ้นอีก1เท่าตัวเป็นระยะเวลา 10 วินาทีหลังจากที่เราฟื้นนะครับ ระดับ Ace ครับก็คือเราเคลื่อนที่เร็วขึ้น 30% เป็นระยะเวลา 10 วินาทีหลังจากที่เราคืนชีพ ต่อมา ระดับ basic ครับก็คือเราจะโดน damage น้อยลง 30% เป็นระยะเวลา 10 วินาทีหลังจากที่เราคืนชีพนะครับ ระดับ Ace ครับก็คือ ปกติแล้วตอนที่เราถูกชุบขึ้นมาเนี่ยเราจะถูกชุบแล้วมีเลือดเพิ่มเยอะแค่ไหน ส่วนหนึ่งมันขึ้นอยู่กับว่าคนที่ชุบเราเนี่ยมี skill ให้หรือเปล่านะครับ อันนี้เป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับ ก็คือถ้าเราถูกใครก็ตามชุบ มันจะมีเลือดมากกว่าปกติ 15% นะครับ เพิ่มเข้าไป ซึ่งถ้าเกิดว่า คนที่มาชุบเราอีกคนหนึ่งเขามี skill ของ Mastermind นะครับ ที่ช่วยในการชุบเพื่อน แล้วก็ให้เพื่อนคนนั้น ได้เลือดมากกว่าปกติ ก็จะมากขึ้นมาอีกนะครับ ก็จะเกินครึ่งละ ต่อมา Swan Song ยังคงเหมือนเดิมนะครับ ก็คือตอนที่เราถูกยิงแล้วเลือดหมดนะครับ แทนที่เราจะล้มทันที เราจะสามารถสู้ต่อได้อีก 3 วินาที โดยมีการเคลื่อนที่ที่ช้าลง 60% นะครับ ระดับ Ace ครับก็คือระยะของ Swan Song นะครับ นานขึ้นอีก 6 วินาที แล้วก็สามารถยิงได้โดยกระสุนไม่จำกัดระหว่างที่ skill นี้ทำงานอยู่นะครับ ต่อมา skill นี้คล้ายๆกับ เขาเรียกอะไร คล้ายๆกับใน Life อันเก่านะครับ ระดับ basic ครับก็คือเมื่อเราล้มเรามีโอกาส 15% ที่จะฟื้นเองได้ทันทีนะครับ ระดับ Ace ครับก็คือเปลี่ยนจาก 15% เพิ่มเข้าไปอีก 30% เป็น 45 ซึ่งนั่นเยอะทีเดียวนะครับ ต่อมาครับบนสุดแล้วนะครับ skill ที่เราค่อนข้างคุ้นเคย แต่ว่ามีการเปลี่ยนแปลงพอสมควรนะครับ ระดับ basic ครับก็คือเมื่อเราล้มนะครับ เราสามารถฟื้นได้ด้วยการฆ่าศัตรู แต่ว่าสามารถทำได้แค่ครั้งเดียวนะครับ ซึ่งเขาไม่ได้กำหนดว่าเป็นอาวุธชนิดไหนนะครับ ถ้าเป็น อัปเดตเก่า มันจะบังคับว่าต้องใช้ปืนพกเท่านั้น อันนี้ใช้อะไรก็ได้นะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกก่อนหน้านี้คือมันแยกสายกันชัดเจนนะครับ ว่าปืนพกก็ Gunslinger นะ ถ้าชุบชีวิตก็มาอันนี้นะครับ ทีนี้เนี่ยมันสามารถชุบได้แค่ครั้งเดียวคือชุบตัวเองนะได้แค่ครั้งเดียวนะครับเพราะว่ามันให้มาแค่1ชาร์จแต่ว่าระดับ Ace ครับบอกเอาไว้ว่าแต้มชาร์จอันนี้เนี่ยสามารถเพิ่มได้ด้วยการใช้ Doctor Bag นะครับ เพราะงั้นถ้าเกิดว่า เราใช้ Doctor Bag ก็สามารถกลับขึ้นมาได้เรื่อยๆนะครับแต่แนะนำว่า อย่าทำบ่อยนักในการ คือถ้าเกิดว่าเราจอขาวและจอเทาและ ล้มไม่ได้อีกแล้วอย่างเงี้ยแล้วต้องเก็บกระเป๋า Doctor Bag อันนั้นเป็นเรื่องหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราตายปุ๊บยิงปุ๊บฟื้นนะครับแล้วก็เก็บ Doctor Bag เลยเพื่อที่จะมาเล่นต่อแบบนี้อีกนะครับ มัน เดือดร้อนเพื่อนร่วมทีมเกินไปนะครับก็ใช้อย่าง เขาเรียกอะไรอย่าเห็นแก่ตัวก็แล้วกันนะครับน่าจะสำคัญมากทีเดียวสำหรับใครที่เล่นสายนี้นะครับ สุดท้ายครับในสายของการตีประชิดนะครับซึ่งเหมาะมากๆกับการเล่นสายยากุซ่าหรือว่า สายของแจ็คเก็ตอะไรพวกนี้นะครับคิดว่าเหมาะหมดนะครับ ระดับ basic ครับใน tier ที่1บอกเอาไว้ว่า เราโดนโจมตีระยะประชิดเบาลง 50% เพราะว่าเราฝึกมาดีนะครับ ระดับ Ace ครับก็คือเราตีศัตรูแล้วศัตรูมีโอกาสล้มหรือว่าน็อกดาวน์เนี่ยมากขึ้น 50% จากการตีประชิดนะครับ tier 2ครับ ทุกๆครั้งที่เราฆ่าศัตรูได้ครับเราจะได้ damage เพิ่มขึ้นอีก 100% ซึ่งคือแรงกว่าปกติอีก1เท่าตัวนะครับสามารถเก็บได้มากสุดคือ 300% ครับ แล้วก็หมายถึงเฉพาะตีประชิดนะ damage ตรงนี้นะครับ คือตอนเราฆ่าด้วยปืนได้แต่ว่าตอนเราจะใช้ damage ที่เป็นโบนัสอยู่ต้องตีประชิดเท่านั้นนะครับสามารถเก็บได้มากสุดคือ 300% นะครับ เอฟเฟกต์นี้จะถูก reset ก็ต่อเมื่อเราโจมตีประชิดใส่ศัตรูแล้วนะครับก็จะกลับไปที่ศูนย์เหมือนเดิมก็คือไม่มีโบนัส ระดับ Ace ครับก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่เราสามารถฆ่าศัตรูได้ด้วยอาวุธประชิด เราจะ reload ปืน เร็วขึ้น 50% เป็นระยะเวลา 10 วินาที ซึ่งนั่นหมายความว่าถ้าเราจะใช้ skill นี้ให้เกิดผลสูงที่สุดก็คือใช้ปืนอะไรก็ได้ยิงศัตรูตาย 3 ตัวตีประชิด 1 ครั้งแล้ว reload ปืนนะครับแล้วก็ฆ่าอีก 3 ตัวตีประชิด 1 ครั้งแล้วก็ reload ปืนอันนี้คือการใช้ skill นี้แบบเต็มๆนะ ต่อมา ระดับ basic ครับบอกเอาไว้ว่าเราใช้อาวุธประชิดโจมตีใส่ศัตรูที่เป็นพวกลูกจ๊อกนะครับไม่ใช่ตัวพิเศษเนี่ยแรงขึ้น 50% ระดับ Ace ครับก็คืออาวุธประชิดโจมตีตัวละครพิเศษนะครับก็คือพวก Taser Bulldozer Shield อะไรพวกเนี้ยนะที่เราสามารถไฮไลท์มันได้นะครับ เจ้าตัวพวกนี้เนี่ยโดนโจมตีประชิดจากเรานะครับแรงขึ้นอีก 50% ต่อมา ระดับ basic ครับก็คือ เมื่อเราชาร์จอันนี้เหมือนเดิมเลยนะ Counter Strike นะครับก็คือเมื่อเราชาร์จอาวุธประชิดค้างเอาไว้นะครับแล้วศัตรูมาโจมตีประชิดใส่เราเราจะทำการน็อกดาวน์มันก็คือเราจะไม่โดนตีนะครับมันจะล้มแต่มันจะไม่เกิด damage นะครับ ระดับ Ace ครับก็คือยังคงไม่เกิด damage นะแต่ว่าเราสามารถ counter cloaker ได้แล้วนะครับเวลาที่มันกระโดดเตะเข้ามา มันก็มีหลายทางเลือกในการใช้อันนี้นะครับคือ ถ้า คือตอนนี้เนี่ยเราสามารถใช้มันได้ไม่ยากนักนะครับไม่ได้รู้สึกลำบากใจมากนักเพราะว่ามันใช้แต้มไม่มากในการอัพถ้าเทียบกับ120แต้มที่เรามี ก็สามารถอัพมาใช้สนุกๆได้ครับ มันสามารถใช้แบบขำๆได้ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ขำแล้วก็เสียดายแต้มนะครับ ก็สามารถใช้ Buzzer ซึ่งเป็นมีดช็อตได้เหมือนกันสำหรับผมแล้ว ผลมันเหมือนกันก็คือ พอมันกระโดดเข้ามาเราก็เอา Buzzer ช็อตมันก็จะยืนช็อตนะครับ มันก็จะเลิกเตะเราเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะใช้อาวุธประชิดอื่น เช่นอยากจะเป็นสายตีประชิดจริงๆนะครับ ซึ่งไม่ใช้ Buzzer อยู่แล้วแน่นอนเพราะ Buzzer ไม่ทำ damage ก็สามารถอัพอันนี้มา เพื่อความเท่ได้ เช่นใช้ดาบคาตาน่าปัด Cloaker แล้วก็ชาร์จตกหัวมันอีกทีหนึ่งหัวหลุดอะไรอย่างเงี้ยได้นะครับ ต่อมา Berserker เป็น skill ที่ผมไม่เคยชอบเลยไม่ว่าจะเป็น patch เก่าหรือ patch ใหม่นะครับ นั่นเป็นเพราะว่าผมติดนิสัยที่จะต้องมีเลือดเต็มตลอดเวลา ถ้าเกิดว่าใครเห็นสายหลักที่ผมเล่น มันจะแทบไม่เสียเลือดเลยนะครับ ตั้งแต่ต้นเกมจนจบเกมและไม่ล้มเลย ยกเว้นว่าโดน Cloaker เตะ ซึ่งถ้าสามารถอัพ Counter Strike ได้ก็คงไม่โดนเตะแล้วนะครับหรืออาจจะโดนเตะน้อยลงนะอ่ะมาดูกันสายเสียเลือดของเรานะครับแต่ basic ก็คือยิ่งเรามีเลือดน้อยเท่าไหร่ damage ของเราก็จะยิ่งแรงนะครับ ถ้าหากมีเลือดต่ำกว่า 50%เราจะโจมตีแรงขึ้นถึง 250%สำหรับอาวุธประชิดและเลื่อยเท่านั้นนะครับ ในระดับ Ace ครับก็คือ ยิ่งเรามีเลือดน้อยเท่าไหร่ เรายิ่งโจมตีแรงขึ้นเท่านั้น เมื่อเลือดต่ำกว่า 50%จะโจมตีแรงขึ้นอีก 100%ก็คือเท่าตัวนะครับ กับอาวุธระยะไกล ซึ่งนั่นหมายถึงพวกปืนทั้งหลาย และน่าจะหมายถึงระเบิดด้วยหรือเปล่า นี่ผมไม่แน่ใจนะครับ แต่ เมื่อเขาพูดถึงอาวุธระยะไกลผมมักจะนึกถึงระเบิดด้วยนะ แต่อันนี้ไม่ชัวร์นะครับ ลองดูกันแล้วกัน โน้ตข้างล่างบอกเอาไว้ว่า อันนี้ไม่รวมถึง grenade launcher นะ เพราะมันจะขี้โกงเกินไปนะครับ และเมื่อเข้าสู่ Berserker State นะครับ นั่นก็คือ มีเลือดต่ำกว่า 50 เปอร์อะไรอย่างเงี้ย เอ๊หรือว่าไม่นับวะ หรือว่าแค่เลือดลดก็นับแล้ว อันนี้ผมไม่ชัวร์นะครับว่า Berserker State เริ่มนับที่ตรงไหน แต่เขาบอกว่า เมื่อเข้าสู่ Berserker State เราจะไม่ได้รับการ regen เลือด จาก Third Party ก็คือคนที่ไม่ใช่เรานะครับ ซึ่งจริงๆแล้วมันมีน้อยอยู่แล้วนะครับ อันเดียวที่ผมคิดออกตอนนี้เลยนะครับ ก็คือ perk ของ Gambler ที่ถ้าหากว่าเราเก็บammo นะครับ ที่ตกที่พื้นเนี่ย แล้วเพื่อนร่วมทีมจะได้เลือดด้วยนะครับ อันนั้นเนี่ยใช่แน่ๆนะครับ คือ third party generation นะครับRegeneration มา generation นั่นแหละ regeneration effect นะครับ อันนั้นน่ะใช่แน่ๆหนึ่งอัน อันอื่นผม คิดว่าไม่นะ คือเราก็น่าจะยังคงเก็บยาเก็บอะไรได้เหมือนเดิม ถ้าเราเป็นคนเลือกเองนะครับ แต่ว่าถ้ามันเป็นการเพิ่มเลือดที่เราไม่ได้ต้องการ หรือว่านั่นแหละที่เราไม่ได้ทำเอง มันก็จะไม่เพิ่มนั่นเองนะครับ เพราะไม่งั้นลำบากแย่เลย คือเพราะว่าสายนี้เนี่ยจะต้องอยาก เลือดเหลือต่ำกว่า 50 เปอร์เป๊ะๆพอดีนะครับ เพื่อความปลอดภัย แต่ถ้าเกิดว่ามันมีคนที่เล่นสาย Gambler แล้วคอยเพิ่มเลือดเราตลอดนะครับ skill นี้มันก็จะไม่ได้ใช้ไง เลือดมันก็จะเพิ่มเรื่อยๆถูกปะสุดท้ายก็กลายเป็นเลือดเต็มนะครับ ซึ่งมันก็จะเสียสายที่เราสร้างมานะครับ สุดท้ายครับ skill นี้ปวดใจยิ่งกว่า Berserker นะครับ Frenzy ครับระดับ basic บอกเอาไว้ว่า คุณจะเหลือเลือดแค่ 30% ของเลือดที่คุณควรจะมีเท่านั้น และ ไม่สามารถ heal ให้สูงกว่านั้นได้นะครับ นั่นก็คือ maximum มันจะเหลือแค่ 30 นั่นแหละ มันจะ 30 ตลอดเลยนะครับตั้งแต่ต้นเกมจนจบเกม ต่อให้เก็บกระเป๋ายาก็ไม่เกิน 30 เปอร์นะครับ แต่คุณจะโดน damage น้อยลง 30% คุ้มไหมวะ เสียเลือด 70% โดน damage น้อยลง 30% และ ได้รับผลของการ heal น้อยลงอีก 75% นั่นหมายความว่าเก็บกระเป๋ายาก็ได้ไม่เต็มหลอดด้วยนะครับ โดนเสียไปเยอะพอสมควรระดับ Ace ครับก็คือ โอเค เลือด เขาเรียกอะไร เลือดเรายังคงเหลือ 30% เหมือนเดิม เข้าใจว่าอย่างนั้นนะครับ แต่ว่า โดน damage เบาลง 60% แต่ เราก็ยังคงเก็บ พวก item เติมเลือดพวกเนี้ยได้ไม่เต็มที่นะครับ ก็ยังโดนหักอยู่ 50% สุดท้ายแปลว่าถ้าเรา Ace นะครับ เลือดเราจะมีอยู่มากสุดแค่ 30% แต่ว่าโดน damage น้อยลง 60% และเก็บของ heal เลือด แล้วมีผลน้อยลงอีก 50% ซึ่งนั่นก็จะเป็นสายของ Berserker นะครับ แปลว่าถ้าเกิดว่าเราอัพมาจนถึงตรงนี้นะครับ ในระดับ Ace เราจะมีเลือดน้อยและตายค่อนข้างยากอยู่แล้วนะครับ แต่มันก็คือเสี่ยงตลอดเวลาด้วยเช่นกัน โอ้ทำใจยากพอสมควรคิดกันนะ ถ้าเป็นผมเหรอ ผมก็คงอัพจน Ace อะแล้วก็ อาจจะ คือเรื่อง perk เนี่ยมันต้องเป็นสายที่เกี่ยวกับเลือดน้อยอย่างยากุซ่าหรือว่าตีประชิดอยู่แล้วนะครับ แต่ผมอาจจะอัพพวก Hostage Taker ด้วยเพื่อให้เลือด regen ตลอดนะครับ มันจะ regen น้อยมากครับ มันจะ regen น้อยมากนะครับ ซึ่งคิดว่าน่าจะใช้ได้มั้งนะครับ ถึงแม้เขาจะบอกว่า Third Party Regeneration จะใช้ไม่ได้ก็ตาม แต่คิดว่า Hostage Taker ของเราเองน่าจะใช้ได้ เพราะงั้นเลือดมันก็จะอยู่ที่ 30% เกือบจะตลอด ผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับ แต่ไม่ชัวร์ต้องไปลองกันเอง ค่อนข้างอันตรายมากทีเดียวกับสายนี้ แต่ว่าถ้าใครชอบ อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งผมไม่รู้จะใช้คำว่าอะไรดี จะเรียกว่าโรคจิตก็คงไม่ไกลกันนักนะครับ ก็น่าจะโอเคกับมันนะครับ แต่ผมก็คงอยากลองเล่นสายโรคจิตแบบนี้ดูบ้างนะ มันคงเป็นประสบการณ์แปลกใหม่นะครับ ในการบู๊ซึ่งน่ากลัวมากทีเดียวนะครับ โอเค จบนะครับ น่าจะแค่นี้ ต้องขอโทษด้วยกับคลิปก่อนหน้านี้ 2 คลิปที่ พูด skill ไม่ครบนะครับ เพราะบางทีก็ไปเริ่มทางขวาบ้าง เริ่มทางซ้ายบ้าง มาเลยมีข้ามๆไปนะครับ อันไหนที่พลาดไปก็ขอโทษด้วยก็แล้วกัน แต่ก็จะเขียนแปะเอาไว้ให้ ถ้าอันไหนผมลืมก็คอมเมนต์บอกด้วยว่าอันไหนนะครับ ส่วนใหญ่ผมจะเห็นคอมเมนต์ที่ว่า พี่ครับแปลไม่ครบ แต่ไม่บอกผมว่าอันไหน ผมก็ต้องมานั่งดูคลิปตัวเองนะครับ เกือบ 20 นาที เพื่อหาว่าอะไรที่ผมไม่ได้พูดนะครับ ซึ่งก็จะขี้เกียจ เพราะงั้นถ้าเห็นว่า ผมพูดข้ามไป และผมยังไม่ได้แก้ ก็ช่วยเขียนบอกด้วยแล้วกันว่า skill ไหน เท่านั้นเองเนาะสุดท้ายครับฝากสปอนเซอร์ด้วยกับร้านเกม Steam Store นะครับ อย่าลืมแวะไปกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เขาแล้วก็ให้ผมด้วย ส่วนใครก็ตามที่อยากจะรู้อะไรเพิ่มหรืออยากจะเพิ่มเติมอะไรให้ผมรู้ หรือถ้าผมตกหล่นตรงไหนไป สามารถคอมเมนต์ทิ้งเอาไว้ได้ใต้คลิป เพราะงั้นใครที่ผ่านไปผ่านมานะครับ ก็อย่าลืมกลับมาอ่านคอมเมนต์ด้วยนะครับเผื่อว่ามีอะไรที่ผมพลาดไปเนาะแล้วผมเองก็จะอ่านทุกคอมเมนต์ด้วยเช่นกันนะครับโอเค แล้วเดี๋ยวไว้เรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ